ทุกคนครับ ตอนนี้ครับผม rank ของผม Division สาม มีคะแนนอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับผม ถ้าเกิดว่าเกมนี้ผมชนะนะ ผมก็จะสามารถขึ้น Division สอง แล้วเว้ย แล้วแผนที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือคือมาขนาดนี้แล้วก็คือแบบมันต้องสร้างตำนานหน่อยวะและแผนที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ แผนนี้ครับผมโอ้โห แผนที่แผนล่อเสือเข้าถ้ำอะนะจาก อี พี ก่อนๆนะเพื่อนๆนะแผนนี้แหละผมจะเอาแผนนี้มาเฉิดฉายใน rank เพื่อที่จะทำให้ผมขึ้น Division สองให้ได้เว้ยก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไม่ต้องพูดเยอะเลยพี่กูตื่นเต้นว่ะเอาเลยแล้วกัน จัดไปเพื่อนๆลุยมาครับผมได้คู่แล้วครับ มาดูซิว่าเขาอันดับเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆ อุ้ยโอ้โหอันดับสี่แสนกว่าเฮ้ยมีหวังมีหวังว่ะ เห็นได้เลยมึงเอ้ยได้เฉิดฉาย มาเดี๋ยวมาดูซิว่าผมจะขึ้นดิวิชั่นสองได้แผนส้นตีนที่นี่ได้หรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าผมชนะขึ้นมาแล้วคะแนนแม่งไม่บวกสามสิบนี่กูไม่ขึ้นนี่ฮาเลยนะกูแต่เอามึงเอาเอาชนะให้ได้ก่อนเถอะ พอจะคิดถึงเรื่องบวกถึงไม่ถึงอ่ะเอาแล้วเกมเริ่มครับผม เพื่อนๆคิดว่าผมจะสามารถชนะขึ้นดิวิชั่นสองได้หรือไม่ เพื่อนๆฝากคอมเมนต์ด้วยด้วยนะนี่โอ้โหเหี้ยแบ่งสองแถวไอ้สัส กูนึกว่าบอลซ้อมไอ้เหี้ย มาวะ เกมนี้ผมจะแบบตั้งใจเล่นเลยนะเว้ย คือแบบเอาชัวร์ โอ้ยเหี้ยเปิดมาโดนแล้วไอ้สัตว์เย็ดเป็ด เย็ดตามอนโอ้โหเหี้ยโอ้โหลงนี้ ดีดีดี เลน่ามึงถือว่ามึงทำดี ดียังไม่โดนเร็วโหถ้าโดนเร็วนี่ขวัญเสียแล้วเนี่ยถ้าโดนเร็วนี่ป่าขวัญเสียเลยนะ นี่การขึ้นแท่นครั้งแรกเลยนะเว้ยเพื่อน ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งครั้งเนี้ยขึ้นแท่นครั้งแรกที่จะกำลังจะได้ขึ้น มาว่ะสวนดิ สวนดิ ซ้ายขวาวิ่งกันให้ควัก ซ้ายขวาวิ่งกันให้ควักโอ้โหเชี่ยจ่ายบอลอะไรส้นตีนอย่างงี้วะ โอ้ยอื้อหือ โอ้ยตัวนี้มาตึงนะ อันดับมันต่ำกว่าเราตอนมาตึงนะโอ้โหเชี่ยโดนเลยสัตว์เอ้ย สิบนาทีโดนแล้วครับผม เอาละกูว่าไม่ไม่ได้เรื่องละ กูว่าไม่ได้เรื่องละ เวลายังมีหวังอยู่ ยังมีหวังอยู่เกมมันเพิ่งเริ่มเว้ย สงครามยังไม่จบเพิ่งนับศพทหาร เฮ้ยโอ้โหตัดดิ เมื่อกี้ต้องวิ่งโฉบนะตามหลักอะ โอ้โหเฮียมึงแตะบอลยาวแล้ววะ ไม่เหมือนที่ซ้อมไว้เลยวะ วันโท ล็อก เข้าขวาแล้วยิงโอ้โห มาดิมาดิ มาว่ะมาว่ะ โอ้โธ่แผนนี้มันธรรมดาที่ไหนอะแผนล่อเสือเข้าถ้ำของพี่เนี่ย นี่ มาว่ะมาว่ะ มีหวังว่ะเฮ้ย หนึ่งเท่าครับผม เกมนี้ขออนุญาตเอาจริงโอ้โหโหโห เอ้ยดีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยมันทะลุเยอะเกินไปหน่อย เมื่อกี้ผมกะจะจ่ายตัวบนด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยมันแทงเป็นหลุดจังวะ โอ้โห ทำไมมันแทงแทงเป็นหลุดอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยกลางโบขนาดนี้ไม่หลุดจะว่างไม่รู้จะว่างไงไรสัตว์ หลุดดิ โอ้แล้วโดแบบนิ่งเกิบอะ ประสบการณ์เขาเหลือล้นนะโรนลโดอะตีตีไข่แตกได้ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยกระตุกอีกแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยกูไม่ชอบตรงเนี้ยแม่งชอบกระตุกแบบเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆมันเป็นเหี้ยอะไรวะ มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่เน็ตเนี่ย อืม เปิดโหมงง่ายซะเหลือเกินนะ <coughs> เดี๋ยวดูเกมสวนครับเพราะการล่อเข้าถ้ำปุ๊บแล้วผมซุ่มโจมตีเลย โอ้ลูกหัวสู้ไม่ได้เลยไงวะ เฮ้ยโอ้โหกลางโบขนาดนี้ กลางโบขนาดนี้ทำลายจังหวะ โอเค ยาวๆดิ ออกซ้ายขวาดิ โอ้ยโอ้โหแม่ง บอลไม่ค่อยเข้าข้างเข้าทางเราเลยว่ะ เกมอย่ากระตุกดิไอ้ลูกพ่อ ลูกพ่ออย่าเพิ่งกระตุกกับลูกพ่อ โอ้โหบัปเป้ไม่ส่งว่ะบัปเป้ อืมจิ้มไป ฮาคิมี่ทำดี วันทูไป เอาวันทูดิ ยาวๆดิยาวๆดิวัดความเร็วเลยอะ วัดความเร็วเลยอะ โอ้โห ต้องงี้ดิวะซอน เออเออเฮียสะใจว่ะ สะใจครับสะใจ เจอบอลวันทูดิ <coughs> คือแบบกลับซ้ายกลับขวากูมาเต็มแค่นั้นแหละ กลางไม่ต้อง ขอแบบซ้ายขวา แม่งแทงแล้วแม่งหลุดแล้วน่ะ โอ้เฮ้ย ตัวนี้เราแข่งโป๊กบอกให้ ต่อบอลเอาชัวร์นะ ต่อบอลเอาชัวร์นะ โอเดกาด เอาชัวร์ ล็อกหนึ่งที หวานเจี๊ยบไปลูกเนี้ยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ บอกแล้วให้พี่เอาจริงพี่เอาจริงพี่ก็ตึงเหมือนกันนะจริงๆแล้ว ถ้าพี่เล่นได้ดีพี่ก็ตึงอยู่ แทงเลยลูกเนี้ยโอ้โหแม่งรู้ แม่งไหวตัวทันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บักอันนี้แม่งหม่งได้ตลอดเลยแม่งหม่งดีจัด เฮ้ยมีลุ้นว่ะเพื่อนๆเฮ้ยเหี้ยแม่งเช็คก่อนใครเหนื่อยบ้างเปล่า โอเคถือว่า ระบบการหายใจยังดีอยู่ครับทีมผมอะ <coughs> ถ้าเกิดเสมอนี่ก็ยังได้ลุ้นอีกเกมนะเพื่อนๆแต่ถ้าแพ้ก็คือจบ แพ้ก็คือจบเลยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยทำไมโดโดโดร่างนี้มันเก่งอย่างวะ ไอ้เชี่ยมึงมันไม่สะทกสะท้านเลยเลยเว้ยเฮ้ย มึงดูเบียดปุ๊บไม่อยู่ โอ้โหโดไอ้เหี้ยมึงแก่แล้วนะเว้ยมึงเก่งอยู่วะคือแบบให้กูเสมอกันสักพักหนึ่งไม่ได้ไงวะแม่ง แป๊บเดียวกูโดนตีคืน โอ้ยจานเนี่ยต้องฟาวแล้วโอ้โหไม่ฟาวอีก ทีนี้จ่ายกรรมการแล้วกูว่า จ่ายกรรมการแล้วกูว่า อ่าซ้ายขวาเลือกได้เลยนะ ซ้ายขวาได้เลยเนี่ยเนี่ย อืมบัปเป้มช้าจังวะ แทงละ มันแทงละ ไอโดไอโดปกติมันจะ จะไม่ค่อยแข็งด้วยไอโดไอโดตัวนี้มันแข็งโป๊ก ซ้ายขวามีพร้อม โอ้โห ลูกเปิดลูกมงอะทั้งทีมอะกูสู้แม่งไม่ได้ทั้งทีมอะ กูเปิดมงไม่ได้แล้ววะ เปิดลุ้นไม่ได้แล้ว โอ้โหขายาวโพด มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยหาช่องหน่อยหาช่องหน่อยดิเฮ้ย หาช่องหน่อยดิเพราะพวก โอ้ยจานฟาวแล้ว แล้วกูปั่นฟรีคิกไม่เป็นด้วยเรื่องของเรื่อง มาเจอลูกสูตร เจอสูตรรูเตี๋ยวไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่งได้เจอ อันนี้โอ้โห เฮ้ยเน้นหน่อยเฮ้ยเน้นหน่อยเฮ้ย นี่ตั้งใจนะต้องตั้งใจนะ โอ้ยจาน แม่งรู้ดีว่ะอ่ากูก็รู้ดีเหมือนกันไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ อือหือมันติดอะไรนักหนา เฮ้ยนิ่งๆไว้ นิ่งๆก่อนเพื่อน โอ้โห skill ไม่ติดไอ้เฮ้ยเอ้ามึงตัวใกล้ๆมึงไม่สวิตช์ไปล่ะ ก่อนอื่นต้องตีเสมอก่อนนะ เนี่ยกระตุกอีกแล้วอย่างเงี้ยมันกระตุกงี้อีกแล้ว โอ้โหเย้ย โอ้โหไอสัตว์ ยาวดิ เฮ้ยอีกเจ็ดสิบเจ็ดแล้วว่ะ แม่งไม่ทันว่ะ แม่งเจอตัวบั๊กก็ดิ โอ้โหเหี้ยเปิดโหม่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทีมันอะ ไม่ว่าบอลแม่งอยู่ไหนแม่งโหม่งได้ทุกทุกทุกตำแหน่งไอ้เหี้ย กองหลังกูคือแบบโหม่งสู้ไม่ได้อะ เอ๊บ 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยหูเนย์มาร์มันทำท่าอะไรวะ เนย์มาร์มันจะเล่นท่าเฉยเลย เล่นท่ายากนะบักอันนี้ สวนดิ สวนดิ ชาร์จชาร์จนานไปหน่อย โอ้โหจบแล้ว จบแล้วว่ะเพื่อนๆมันจบแล้วครับนาย โอ้โหท่าเยอะเสียเหลือเกิน
There will be three minutes added time.
เอาเนมาโอ้โหมึงเหมือนจะวิ่งแล้วไม่วิ่งต่อล่ะ จบแล้วไอ้เหี้ย กูขอสักหนึ่งแดงแล้วกัน โอ้โห เป็นเราแบบตอนตอนตีเสมอปุ๊บแล้วเราเสียง่ายไปหน่อยวะ ไอ้เชย โอเคครับผมเราก็ไม่สามารถทำได้เช่นเคยนะครับผม แล้วเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเรามีโอกาสที่จะได้ขึ้นนะ แล้วเจอกันใหม่ครับผม